ค่ะพี่โม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ไถ่ หนึ่งฐาน เอ เอ สองฐาน เอ เอ สามฐาน เอ เอ ต้อง ใส่ฐาน เอ เอ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ
หมด
โมซ่าพารีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ของชิ้นต่อไปนะคะ ของเล่นปลาดาวค่ะ เราแกะเลยแกะ
ค่ะ หืมเราซื้อไม่เจอ
ซื้อมา เออ ฮาร์เบอร์มอลค่ะ
นะคะ
แกะกันเลยว้ายดูทางนนค่ะ เอาไว้กับพี่กันนะคะไว้กับน้องกันนะคะ ว้าว นี่ค่ะไปไปไป
นี่ค่ะ
นี่นะคะปลาดาว ข้างหลังก็จะมีน็อตอยู่ ดูของเล่นปลาดาว
ไหนคะแกะได้ไหมคะ ไหน
มันมีน็อตข้างหลังไหมอ่ะ
นะคะ แล้วมีวิธีบอกไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ชื่อโอ้ยไม่ได้ อ๋อ รู้ละ เอาแบบนี้ออก อุ๊ยตาย เอ้ยทำได้แล้วเย้ ใส่ไว้ข้างล่างค่ะ ต่อไป เราใส่ฐานตรงนี้นะคะ เอ เอ สามก้อนค่ะ กล่อง อืมใครก็ได้ เปิดให้หน่อยทีค่ะ โอ๊ยเปิดไม่ได้คุณพ่อคะเปิดให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่ฐาน เอ เอ สามก้อน A เอ เอ สามก้อน อึ๊บใส่ข้างล่างใส่ เอ เอ สามก้อน
อุ้ย อุ้ย
ใส่ฐานไม่ได้ค่ะต้องให้
แกะได้ไหมคะอ่ะ
ต้องให้คุณพ่อใส่ให้นะคะคุณพ่อใส่ให้หน่อยค่ะ เร็วกันเลยค่ะ อันนี้เป็นที่ล็อกค่ะ ล็อกปุ๊ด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  คุณพ่อใส่ถึงไหนแล้วคะ เอ้ยใส่เสร็จแล้วค่ะ ใส่เสร็จแล้วเรามาลองเล่นดูกันเลยค่ะบนโต๊ะ ดูกันนะคะ
จับไปด้วยนะคะแล้วมันจะร่วงนะคะ
ค่ะ พอโต๊ะมันเล็กขนาดนี้ดู ตัวเล็กขนาดนี้ถ้าเกิดโต๊ะใหญ่มันก็ต้องมีคอมค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเปิดสวิตช์กันเลย
โอ้ จับด้วยนะจับด้วยนะ
ว้ายว้าย
เอา เอาลงข้างล่างเอาเอาเล่นข้างล่างดีกว่าค่ะมา
เล็กข้างล่าง จะพัง มาทางนี้ หลบหลบทางให้มัน ว้าว มันไปทางอื่นได้ด้วยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้บ้านเรากัน เราเอาไป เบา เบา อืมของคุณเบา อย่าอย่า ให้มันไปเอง หมุน หมุน หมุน
เอา
สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะ